ภาพถ่ายดาวเทียมของ Planet Labs บริษัทดาวเทียมสัญชาติอเมริกันแสดงให้เห็นการขยายโรงงานผลิตขีปนาวุธ KN-23 ของเกาหลีเหนือ สถานที่ผลิตขีปนาวุธ แห่งนี้รู้จักกันในชื่อ February 11 นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของนิคมผลิตเครื่องจักรกลระยองซอง ตั้งอยู่ในเมืองฮัมฮึง แซมแลนักวิจัยประจำสถาบันมิดเดิลเบอรีในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐระบุว่าโรงงานแห่งนี้เป็นสถานที่ผลิตขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งของเกาหลีเหนือ การวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมของโรงงานเผยให้เห็นการต่อเติมอาคารโรงงานและการก่อสร้างบ้านพักคนงานด้วย โดยเกาหลีเหนือกำลังปรับปรุงทางเข้าของสิ่งปลูกสร้างใต้ดินบางส่วน สะท้อนให้เห็นถึงการเร่งขยายพื้นที่โรงงานแห่งนี้อย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากโรงงานประกอบอาวุธมีขนาดใหญ่กว่าเดิม60% ถึง 70% ท่ามกลางการจับตามองการเร่งผลิตขีปนาวุธพิสัยใกล้เพื่อป้อนรัสเซียในสงครามครับ เมื่อปีที่แล้วสื่อทางการเกาหลีเหนือก็ได้เผยภาพของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดไปลงพื้นที่ตรวจโรงงานแห่งนี้ด้วยนะครับ และในภาพก็มี ภาพของคนงานประจำโรงงานกำลังประกอบชิ้นส่วนส่วนหางและส่วนหัวของวัตถุที่สันนิษฐานว่าเป็นขีปนาวุธรุ่น KN-23 ด้วยครับ สำหรับขีปนาวุธ KN-23 อีกชื่อหนึ่งก็คือขีปนาวุธฮาวาซอง 11GA นะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ ถูกนำมาใช้โจมตีแคว้นซาปอริเซียของยูเครนเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปีที่แล้วครับ KN-23 มีพิสัยทำการสูงสุดอยู่ที่ 690 กิโลเมตรนะครับ อัตราบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลกรัม สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบทั่วไปและหัวรบนิวเคลียร์ในการโจมตีพื้นที่ด้วย เกาหลีเหนือพัฒนาขีปนาวุธรุ่นนี้ตั้งแต่ปี 2018 และทดสอบเป็นครั้งแรกในอีก1ปีถัดมา ขึ้นแท่นภัยคุกคามความมั่นคงอีกรูปแบบหนึ่งของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ง่ายครับ เนื่องจากวิถีการเคลื่อนที่ของขีปนาวุธรุ่นนี้จะอยู่ในระดับที่ต่ำมาก คุณผู้ชมถ้าดูจากแผนภาพนะครับ คุณสมบัติสำคัญของขีปนาวุธ KN-23 ก็คือการเปลี่ยนวิถีการบินได้อย่างฉับพลันโดยเฉพาะในช่วงระยะสุดท้ายก่อนที่จะโจมตีเป้าหมายเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับหรือยิงสกัดจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของคู่ขัดแย้งนั่นเองครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากสำนักข่าว CNN ระบุว่าเฉพาะปีนี้เพียงปีเดียว รัสเซียได้ยิงขีปนาวุธรุ่น KN-23 ของเกาหลีเหนือโจมตีไปยังยูเครนมากกว่า 60 ลูกคิดเป็นสัดส่วนประมาณ1ใน3ของขีปนาวุธทั้งหมดที่ใช้โจมตี 194 ลูก เดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนพบการโจมตีด้วยขีปนาวุธพุ่งสูงขึ้นและยูเครนก็ตรวจพบการใช้ขีปนาวุธ KN-23 ในช่วงเวลานี้ด้วย มีข้อมูลจากคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตอิสระของยูเครนหรือ NAKO ระบุว่าชิ้นส่วนในขีปนาวุธผลิตจากโรงงานในชาติตะวันตก 9 แห่งนะครับและจีนก็ถูกเพ่งเล็งในฐานะทางผ่านของชิ้นส่วนขีปนาวุธไปสู่มือของเกาหลีเหนือหลังจากบริษัทสัญชาติจีนอยู่ในรายชื่อของผู้รับชิ้นส่วนเป็นรายสุดท้ายแต่เอกสารของ Conflict Armament Research หรือ CRA ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อครับเนื่องจากไม่มีหลักฐานบ่งชี้เจตนาในการส่งชิ้นส่วนให้เกาหลีเหนืออย่างชัดเจน นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ผู้กำหนดนโยบายของแต่ละประเทศในโลกตะวันตกยกระดับมาตรการป้องกันเพื่อควบคุมบริษัทจัดจำหน่ายอาวุธในชาติตะวันตกให้เข้มงวดมากขึ้นด้วยการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีตอบโต้กันอย่างหนักระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับ กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพแสงจากการระเบิดบนถนนในภูมิภาคคูสของรัสเซียหลังจากยูเครนใช้ขีปนาวุธและโดรนในปฏิบัติการโจมตีตลอดคืนที่ผ่านมา ขณะที่ภูมิภาคคาลูกาทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกันนะครับชิ้นส่วนของโดรนก่อให้เกิดไฟไหม้นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ดังกล่าว ด้านรัสเซียก็ระดมยิงขีปนาวุธและโดรนพลีชีพโจมตีหลายพื้นที่ของยูเครนสร้างความเสียหายให้อาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างเป็นวงกว้างด้วยครับท่ามกลางความขัดแย้งรุนแรงจากสงครามตลอด 2 ปีครึ่งอังเกลา แมร์เคิลอดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็เตรียมเปิดตัวหนังสือบันทึกความทรงจำนะครับหนังสือเล่มนี้จะช่วยฉายภาพมุมมองของเธอต่อสงครามในยูเครนได้อย่างชัดเจนและทันโลกออฟบีทคืนนี้จะเปิดมุมมองบางส่วนของหญิงแกร่งแห่งเยอรมนี
Freedom Memoirs 1954 ถึง 2021 หนังสือบันทึกความทรงจำของหญิงแกร่ง แองเกลา แมร์เคิล บอกเล่าเรื่องราวตลอด 16 ปีของการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเยอรมนี ครอบคลุมมุมมองต่อวลาดิเมียร์ปูติน โดนัลด์ทรัมป์ และยูเครน ทำให้เห็นสถานการณ์โลกผ่านสายตาของเธอได้ชัดเจนมากขึ้น แมร์เคิลยืนยันการตัดสินใจขัดขวางการอ้าแขนรับยูเครนเป็นชาติสมาชิกนาโตในการประชุมสุดยอดของกลุ่มพันธมิตรทางการทหารที่กรุงบูคาเรสต์ของโรมาเนียเมื่อปี 2008 เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ไม่เช่นนั้นสงครามอาจปะทุขึ้นเร็วกว่านี้และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง เนื่องจากผู้นำรัสเซียคงไม่มีวันยืนมองยูเครนเข้าร่วมนาโตโดยเด็ดขาด คุณคงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไปตลอด สักวันยูเครนและจอร์เจียจะเข้าเป็นสมาชิกนาโตและผมจะขัดขวางความเคลื่อนไหวดังกล่าว คือสิ่งที่ปูตินพูดกับแมร์เคิล อดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมนีตอบกลับว่า คุณก็คงไม่ได้เป็นประธานาธิบดีไปตลอดเช่นกัน แต่ความกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดของรัสเซียในวันข้างหน้าไม่ได้ลดน้อยลง สำหรับแมร์เคิลปูตินเป็นผู้นำไม่สนใจในการสร้างกลไกประชาธิปไตยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่ให้ความสำคัญกับการโต้กลับชัยชนะของสหรัฐในสงครามเย็น และผลักดันให้รัสเซียเป็นแกนหลักของโลกหลายขั้วอำนาจ การบรรลุเป้าหมายนี้ทำให้ปูตินหันมาใช้ประสบการณ์ในการทำงานที่หน่วยงานความมั่นคงอย่างเต็มที่ ขณะที่ทรัมป์มองทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมุมมองของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินแต่ละแปลงขายได้เพียงครั้งเดียว และหากเขาไม่ได้ คนอื่นก็จะได้ไปครอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมารถยนต์สัญชาติเยอรมันบนท้องถนนในนิวยอร์กเป็นหนามยอกอกของทรัมป์นำไปสู่ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทุ่มตลาด และการบิดเบือนอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินสกุลยูโรกับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ทรัมป์ชื่นชอบปูตินอย่างชัดเจน และแมร์เคิลก็ได้ข้อสรุปว่าทรัมป์มักชื่นชอบนักการเมืองที่มีลักษณะเผด็จการและใช้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ สำหรับทรัมป์ทุกประเทศต่างแข่งขันกัน ความสำเร็จของประเทศหนึ่งคือความล้มเหลวของอีกประเทศ เขาไม่เชื่อในการสร้างความร่วมมือเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ทุกฝ่าย แมร์เคิลเคยขอคำแนะนำจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเกี่ยวกับการรับมือกับทรัมป์ที่นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐสมัยแรก
We discussed a lot.
เพื่อโน้มน้าวให้ทรัมป์ไม่ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีส
We had a meeting unscheduled,
ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิ
but
อากาศ
we've already put out a notice.
ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 4 สมัยของแมร์เคิล เธอได้นำพาเยอรมนีและยุโรปผ่านพ้นวิกฤตการเงินปี 2008 วิกฤตหนี้สาธารณะยุโรป และการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะเดียวกัน เธอเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานราคาถูกจากรัสเซีย และการค้ากับจีนมากจนเกินไป ขณะที่การอ้าแขนรับผู้อพยพทำให้แนวคิดขวาจัดเติบโตมากขึ้น และการลดการใช้พลังงานนิวเคลียร์ทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงจนถึงปัจจุบัน
สัญญาณของการทวีความรุนแรงของสงครามรัสเซียยูเครนในช่วงเวลานี้ก็สะท้อนให้เห็นได้จากคำเตือนของคณะกรรมการด้านการทหารขององค์การนาโต้นะครับหลังจากออกมาเรียกร้องให้บรรดาธุรกิจต่างๆเตรียมปรับตัวเพื่อรับมือฉากทัศน์ของสงครามและลดผลกระทบจากการใช้มาตรการตอบโต้ของรัสเซียกับจีนด้วยครับ นี่เป็นความเห็นที่น่าสนใจอย่างมากนะครับโดยนายทหารระดับสูงของนาโต้ระบุว่ามาตรการป้องปรามเนี่ยควรจะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาอาวุธไปจนถึงยาและสารเคมีต่างๆเนื่องจากการพึ่งพาทั้งสองประเทศมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียในระยะยาวแก่ชาติตะวันตกได้ครับ